รุ่งอรุณยามเช้า ของวันที่ 16 มกราคม 2564 ขึ้น 8 ค่ำ ทางนี้ชาวบ้านเรียกว่าทางสามแพร่ง มีถนนมา ทางที่ 1 ทางที่ 2 และทางที่ 3 ตรงเข้าบ้านของข้าพเจ้าเลย โบราณเขาเรียกว่าทางสามแพร่ง และยังมีอีกส่วนหนึ่งแยกไปทางไร่นาของคน จะเรียกว่าทางสี่แพร่งก็ใช่ โบราณและคนสมัยก่อน หรือหลายๆถิ่นถือสถานที่อย่างนี้ ว่าเป็นที่ ไม่สมบูรณ์ และถือว่าเป็นทางผีผ่านหลายคนเชื่ออย่างนั้น ตัวข้าพเจ้าเองมีความเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าจะแก้เส้นทางนี้จาก3แพร่งหรือ4แพร่งก็เรียกให้เป็นทางมงคล 4แพร่ง ในความคิดของข้าพเจ้า ถือว่าสภาวะธรรม ที่เวลาเรารับพรจากพระอายุวัณโณสุขังพลัง จะเกิดขึ้น สาธุ ข้าพเจ้าจะแก้วิธีง่ายๆอย่างนี้ดูนะครับนี่คือทางที่1ทางที่2ทางที่3ทางที่4ตรงเข้าบ้านเลย วิธีแก้ทางสามแพร่งแบบของข้าพเจ้านั้นก็คือ ข้าพเจ้าตั้งไว้ในจิตว่านโม3จบ แล้วก็ อธิษฐานถึงบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยสร้างสั่งสมมา และยึดมั่นในมงคล38ประการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสั่งสอน แล้วก็อธิษฐานบุญตรงนี้ จากนี้ไปสถานที่แห่งนี้ ด้วยพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพบุญที่ข้าพเจ้าได้บวชในพระพุทธศาสนาทั้งสามเณรและเป็นพระ ด้วยจิตที่มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั่วไปและพยายามกระทำอยู่ซึ่งพระนิพพานให้แจ้ง ด้วยอำนาจการกล่าวซึ่งคำสัตย์นี้และครูบาอาจารย์ ไล่มาตั้งแต่พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกๆรูปที่ข้าพเจ้าเคารพ และได้ร่วมสร้างสาธารณประโยชน์เช่นโรงพยาบาลเป็นต้น ขอบุญกุศลนี้ทาง4แพร่งตรงนี้หรือ3แพร่งตรงนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไป ขอให้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลตามที่ข้าพเจ้าปรารถนา พระภูมิเทพาอารักษ์เจ้าทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้มองเห็นก็ดีไม่มองเห็นก็ดีตามความเชื่อโบราณ สิ่งเหล่านี้จะปกปักรักษาและสถานที่แห่งนี้ของข้าพเจ้า นับจากวันนี้เป็นต้นไปขอให้เจริญรุ่งเรือง เป็นทางสี่แพร่งด้วยอายุวัณโณสุขังพลัง ดังที่พระท่านเคยให้พร และจากวันนี้ไปด้วยผลบุญผลกุศลที่ข้าพเจ้ากล่าวมาทั้งหมด สิ่งนี้จะเป็นมงคลเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นอัปมงคลจะสลายหายไป ด้วยพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ สาธุ ครับนี่คือการแก้ ทาง4แพร่ง3แพร่งง่ายๆแบบวิถีพุทธใช้พระพุทธเจ้า ยกพระบารมีของพระพุทธองค์พระธรรมและพระสงฆ์ขึ้นมาเหนืออื่นใดในไตรภพ ทุกๆอย่างแก้ได้อยู่ที่ใจของเราข้าพเจ้าเชื่อแบบนี้ สาธุความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดมี แก่บ้านของข้าพเจ้าจากวันนี้เป็นต้นไปสวัสดีครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ใครจะกระทำตาม ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆแบบพุทธ ไม่ต้องอัญเชิญ ไม่ต้องเชิญพราหมณ์หรือเชิญ บุคคลอื่นที่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ ผมจะยึดถือในเรื่องของพุทธเป็นเกณฑ์ใหญ่ ส่วนพราหมณ์ก็ดีในส่วนของพราหมณ์ส่วนความเชื่อชาวบ้านโบราณก็เป็นความเชื่อของบุคคลเหล่านั้นไปแต่ข้าพเจ้าเชื่อ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่มีอยู่ในดวงจิตตราบข้าพเจ้าสิ้นลมหายใจสาธุเส้นทางนี้เป็นเส้นทางมงคล อายุวัณโณสุขังพลังอายุวันนะ สุขะพละ ทางสี่แพร่งแห่งความเจริญรุ่งเรืองแก่บ้านเลขที่นี้ สวัสดีครับ